อ่ะโอเคครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ครูอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับเป็นวาระสำคัญนะครับในเรื่องของอ่างานที่เราจะเกิดขึ้นนะครับก็คือในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะครับที่กรุงเทพมหานครนั่นแหละครับอ่าใครไปไม่ถูกก็ลอง search ดูนะครับอ่าวัตถุประสงค์ในการนะครับจัดงานประกวดครั้งนี้นะครับของเราชัดเจนนะครับก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเราจะนำมาร่วมกันจัดสร้างสมเด็จทวดโตพรหมรังสีนะครับหน้าตัก สิบสอง เมตรสูง สิบแปด เมตรโดยประมาณนะครับคิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับนอกจากนี้นะครับเงื่อนไขระเบียบการบริหารจัดการของเรานั้นนะครับบอกตรงๆนะครับท่านใดที่มีความประสงค์จะนำพระเข้าไปประกวดประชันนะครับท่านเพียงท่านเดินไปปุ๊บรายการละเจ็ดร้อยนะครับ ส่งพระตามจำนวนกี่องค์ก็แล้วแต่นะครับท่านก็จะได้รับพระแจกฟรีๆตามจำนวนที่ท่านส่งนอกจากนั้นพระท่านติดประกวดท่านก็ยังได้สิทธิ์ในการรับพระองค์ครูนะครับตามจำนวนที่ติดรางวัลนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเรายังไปลุ้นห่างบัตรอีกหนึ่งร้อยรายการนะครับเพราะฉะนั้น งานนี้นะครับเรามีการอัดฉีดเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นถ้วยรางวัลทุกโต๊ะนะครับแล้วก็ส่งพระประกวดมากที่สุดนะครับและติดที่หนึ่งมากที่สุดนะครับงานนี้อัดฉีดเต็มที่และมีการจับแจกพระเนี่ยครับฟรีในงานเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น องค์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงขอเรียนเชิญ เอฟ ซี ครัวจานนะครับร่วมกันนะครับในการนำพระเข้ามาประกวดประชันนะครับโดยเฉพาะพระสมเด็จและหลวงปู่ทิมสายวังอันนี้คือตัวเต็งเลยนะครับใครที่มีพระกลุ่มนี้หรือสามกลุ่มที่เอ่ยชื่อวันนี้ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ถ้วยรางวัลใหญ่นะครับนอกเหนือจากนั้นเรายังมีเซอร์ไพรส์ในวันงานอีกแต่เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความคืบหน้าว่าณปัจจุบันนั้นเราได้ดำเนินการนะครับ ก่อสร้าง ฐานหลวงปู่ไปถึงไหนแล้วนะครับและอีกกี่ขั้นตอนถึงจะมีการปั้นเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชม ในเวลาต่อมาครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในลานนะครับลานทำง่ายๆนะก็คือเนี่ยเราก็ได้นำเงินที่ได้ก่อนหน้านี้นะครับมา เทพื้นคอนกรีตนะครับทำกำแพงเรียบร้อยนะครับแนวกันดินนะครับนอกจากนี้เราก็จะมีการโครงสร้างนะครับที่ได้เห็นนะตรงนี้นะครับ ว่า สิ่งที่เราได้ทำไปนั้นนะครับหมดไปเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็คือตัวเลขกลมๆนะครับหนึ่งล้านห้าแสนบาท นะครับตัวเลขกลมๆนะครับไอ้เบตเตอร์เลตนี่ไม่ต้องไปนับนะครับเอากลมๆไว้ก่อนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้ไว้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพามาดูว่าเอ่อมองด้วยตาเปล่าในบางครั้งบอกว่าเล็กนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในด้านในนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้จะกลายเป็นซุ้มเรือนแก้วนะครับอันนี้ก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเงินที่ได้เนี่ยจะมารวมอยู่นี่แต่เราจะต้องแบ่งเป็นสองกองนะครับกองที่หนึ่งคือเกี่ยวกับหลวงปู่โดยตรง กองที่สองคือพระที่ว่าเราไลฟ์ช่วงเย็นใน Facebook ผมใหญ่ชิมชรนะครับก็จะแบ่งเป็นโซนนะครับโซนพระก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับโซนไลฟ์ก็จะเป็นการตกแต่งนะครับเบื้องต้นนะครับอันนี้คือเราต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เอฟ ซี ครัวจานหรืออ่าคุณท่านท่านทั้งหลายหรือเฮียทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ร่วมกันมานะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับนี่คือหมดไปแล้วล้านห้า นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในชั้นในนะครับระยะว่าเป็นอย่างไรครับมาเข้ามาดูกันครับ คือเราจะได้เห็นบางทีเรามองภาพภายนอกเนี่ยนะครับอ่าก่อนหน้านี้เราถ่ายมุมสูงไปแล้วนะครับ อ่าเดินเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเดินลอดอ่าราวบันไดซ้ายฝานะครับอ่ามองข้างนอกมันว่าเล็ก แต่ของจริงไม่เล็กนะครับเพราะมันใหญ่มาก เฉพาะกระจกนะครับ เกือบล้านนะครับถ้าติดที่นี่นะครับ อ่าแต่ละห้องนะครับมีความกว้างเนี่ยนะครับแน่นอนสามเมตรห้าสิบในแต่ละห้องมีความเมตรเท่ากันเลยก็คือเสาสี่ต้นคือสามเมตรห้าสิบ สามเมตรห้าสิบนะครับใหญ่มากนะครับแล้วเหล็กอันนี้คือ เป็นเหล็กนะครับ ตัวไอเลยนะครับยังอันนี้สั่งตรงมาจากโรงงานนะครับแข็งแรงสามารถรับน้ำหนักได้นะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ ต้นหนึ่งเนี่ยนะครับหลายสิบตันนะครับ เพราะว่าเรามีเข็มนะครับเราต่อเข็มด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาเสาเหล็กมาตั้งแล้วจบนะครับไม่ใช่นะคือเข็มหกเมตรนะครับตอกต้มต้มต้มจนมิดเลยนะครับแล้วก็ อ่าเราก็เพิ่มเสริมเติมเข้าไปอีกก็คือนะครับอ่าตัวค้ำยันนะครับการค้ำยันในของเรานี้ ค้ำเพื่อให้รับน้ำหนักเวลามันเท นะครับอันนี้คือเทคนิคเลยนะเทคนิคอ่ารู้กันไม่กี่คนเพราะโดยปกติเนี่ยเขาจะไม่มีกันนะครับแล้วแล้วกันนะครับแต่ เราจะเสริมเหล็กเข้าไปอีกเพื่อรับแผ่นพื้นอีกนะครับก็เพิ่มขนาดเหล็กกล่องเข้าไปอันนี้เราออกแบบเองคือเพิ่มป้องกันเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะมองไม่เห็นเลยเพราะจะเป็นการตีฝ้า นะครับตีฝ้าเนี่ยก็ใช้งบประมาณค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะว่าเป็นอาคารใหญ่นะครับสามารถเนี่ยจุคนได้ในนี้นะไม่ต่ำกว่าร้อยคน นะครับแต่เราจะเอาพระเนี่ยมาโชว์จัดแสดงในพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ถือว่า
อีกส่วนหนึ่งกับที่นู่นนะครับ
ออกแบบมาดี คือโซนนู้นก็คืออยู่พิพิธภัณฑ์นู้นแต่โซนนี้เดินเข้ามาถึงปุ๊บ ท่านจะได้เห็นพระเนี่ยหน้าตักสี่สิบนิ้วนะครับเห็นบอกว่าจะแถมมาให้ผมนะครับต้องขอบคุณช่างปั้นเลยโอ้โหน้ำใจงามเนี่ยอ่าชื่อพี่อะไรนะ
เช่า
อ่าเฮียเฮียเฮียเชาอ่าเห็นไหมเขาให้เราฟรีๆโดยไม่คิดสตังค์เขาบอกว่าเพื่อคนแก่ที่มีอายุไม่สามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้ก็เอาองค์จำลองไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไปหน้าไอ้ หุ่นขี้ผึ้งห้าตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จงานประกวดปั๊บช่างก็จะมาลุยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอ่าเราก็รอช้าไม่ได้ต้องรีบอ่าปิดโครงเพราะเหล็กพวกนี้นะครับถ้าอยู่ในร่มจะมีความคงทนถาวรแน่นอนนะครับแต่ถ้าโดนแดดโดนฝนนะครับอาจเกิดก่อสนิมได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหางบประมาณนะครับมานะครับติดกระจกตีฝ้าติดแอร์นะครับในตรงนี้ก็น่าจะใช้งบอยู่น่าจะประมาณสองล้านกลมๆนะครับคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพื้นนะครับก็เป็นกระเบื้องกระเบื้องเนี่ยนะครับจากตัวเลขที่เราวัดมาทั้งหมดนั้นใช้งบประมาณอยู่ประมาณแสนแปด อ่าตีกลมๆว่าสองแสนอ่าเพราะว่าราคากระเบื้องยังไม่รวมปูนทรายอะไรนะยังไม่รวม นี่ก็เป็นเอกลักษณ์แต่เชื่อเถอะครับสิ่งที่ผมทำรับรองว่าเงินทุกบาทเราไม่ได้เข้าถุงกระห่อไม่มีแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะนำเงินที่ได้มาทั้งหมดนั้นมารวมอยู่จุดเดียวกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันว่าเอ๊ะข้างบนเนี่ย เทพื้นไปแล้วนะครับปลอดภัยเดี๋ยวจะให้ช่างสแตนเลสนะครับมายิงครอบข้างเพราะว่าช่วงหลังๆนี่คนมาเซลฟี่บ่อยเพราะมันเป็นมุมสูงไงนะครับพอเป็นมุมสูงปั๊บเนี่ยนะครับก็ไอเราก็กลัวเขาจะพลาดตกลงมาเพราะว่ามันไม่มีอะไรด้านบนนะครับ แล้วเดี๋ยวพื้นเนี่ยก็จะยกขึ้นมาอีกก็คือจะได้ก้าวพอดีเท้านะครับอ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าอ่าหินทรายขัดนะครับไม่ปูกระเบื้องเพราะอันตรายเพราะมันลื่นนะครับ
ใหญ่บันไดนั่น
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นมาอีกครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันต้องปูขึ้นมาอีกห้าห้าเซน
หมายถึงว่า
จะเตี้ย จะเตี้ยขึ้นมาอีกเนี่ยจะอยู่เนี่ยพอของจริงจะเป็นอย่างเงี้ย เท้านี้กับเท้าเนี้ยของจริงนะอ่าทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยคือมันต้องเอาโครงสร้างให้ได้ไง แล้วเราปรับเอา เพราะว่า มันไม่มีครับที่ว่าทำพอดีเป๊ะไม่มี
ครับ
อ่ะอันนี้ก็คือแข็งแรงเพราะว่าเราใช้เหล็กอ่าไอบีมอ่าไวแฟง อ่ารับ นะแข็งแรงเดี๋ยวต่อไปก็จะเริ่มอ่าติดสแตนเลสละ เพราะว่า อ่าป้องกันเรื่องเรื่อง นะอ่าพอถึงมานี่ปุ๊บ ก็ต้องบอกว่าสิบแปดเมตร
นี่นะครับ
อ่าเนี่ยอันนี้คืออ่าจุดพีคเลยนะครับอ่าสี่ต้นที่ขึ้นมานี้ จะเป็นแกนกลางที่ต่อจากพื้นล่างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะต่อขึ้นไป อีกประมาณ สิบห้าเมตร
ครับ
สิบห้าเมตรเนี่ยต้องบอกอย่างนี้
ผมเป็นโรคกลัวความสูงหน่อย จินตนาการ ไอ้เก๋ก็กลัว เอาเล่าต่อ
คือ ทำไมถึงทำให้ใหญ่เพราะเราออกแบบมาไม่ต้องให้ขยายนะครับ ถ้าเราทำขยายต่อไปอีกเนี่ยหนึ่งปูนเนี่ยมันจะคนละเนื้อ เวลาต่อไปปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีพวกอ่าค้ำยันเพิ่มเติม เยอะแยะมากมายนะครับอ่านี่อันนี้นะครับสี่ต้นนี้ ต่อมาจากเหล็กข้างล่างนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาปักไว้ปูนไม่ใช่นะ ต้องเชื่อมจากแกนเหล็กอ่าตัวอ่าพวกเส พวกชัน เชื่อมมาให้แข่งจากด้านล่างนะครับแล้วก็ตัด แล้วเดี๋ยวถึงเวลาช่างเขาก็จะมาวัดนะครับสิบสามเมตรนะครับข้างละเจ็ดเมตรอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะอยู่ที่สิบสาม สิบสี่ประมาณนี้นะครับก็พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ไหว้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะ อ่า ใส่สแตนเลสแล้วนะครับเดี๋ยวจะเร่งให้ช่างเข้ามาเพราะว่า จุดเนี้ยเป็นจุดที่สูงที่สุด นะครับแล้วก็คือถ้าพระนั่งแล้วนะครับถ้ามองประปานะครับแท้งนั่นคือความสูงของหลวงพ่อเลย สูสีเลยผมบอกเลย นะครับและหลวงพ่อหันน้ำหันหน้าลงนะครับไปทางทิศ ตะวันออก
ครับ
แล้วข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้านั้นแท้งนั้นก็คือประปาคือแม่น้ำ อ่าด้านหลังเรานะครับภูมิทัศน์ก็คือเขา โอบด้วยเขาความแข็งแรง
ครับ
นะครับอันนี้คืออ่าสุดของจีนเลยนะครับเราโชคดีที่ได้ที่แปลงนี้โดยที่แบบ ไม่คิดว่าจะได้
ครับ
อ่าก็ต้องบอกว่า ดีใจนะครับที่ว่าเราได้พื้นที่แล้วแล้วคนมาเนี่ยเห็นแล้ว แล้วเรานึกภาพเดี๋ยวพอหลวงพ่อขึ้นนั่งเนี่ยนะครับหน้าตักหลวงพ่อก็จะอยู่หัวเข่าหลวงพ่อก็จะวัดจากตรงนี้ออกมาก็จะประมาณสี่เมตรหรือสามเมตรก็อยู่ประมาณนี้หัวเข่าหลวงพ่อ ก็จะมีพื้นที่รอบข้างเนี่ยเหลือประมาณสองเมตรห้าสิบถึงสามเมตร อ่าก็จะคือจะเหลือข้างละแล้วก็หลวงพ่อก็จะนั่งไม่น่าจะเกินจากตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจะพยายามให้น้ำหนักไปข้างหลังเพื่อใช้พื้นที่ข้างหน้าให้มากที่สุดเพราะว่าพื้นที่ข้างหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าเอาไว้กราบไหว้แต่ถ้าครั้งหน้าเนี่ยมาเนี่ยรับรองว่าสแตนเลสจะติดรอบเลย เพราะว่าเราจะต้องวางสแตนเลส แล้วเดี๋ยวจะต้องมีหินขัดอยู่ด้านบน อ่าประมาณห้าเซนนั่นแสดงว่าจะต้องหุ้มเพื่อกันเรื่องของการเขย่าการแคลก ไม่อยากให้แบบเอ่อ อันตรายเพราะว่าอ่า ที่สูงเราเข้าใจว่ามันอันตรายเราจะต้องมีระบบของเราว่าป้องกันยังไงเพื่อไม่ให้คนตกเพื่อไม่ให้เด็กปีน เพราะลูกกรงเราเนี่ยจะต้องสูงประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรป้องกันไว้เลย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเข้าใจว่าอ่าเด็กซนนะครับเพราะฉะนั้นสแตนเลสที่จะมาติด ต้องที ไม่สามารถอ่าหลุดออกไปได้ นะครับมือออกได้แต่หัวต้องออกไปได้ นะครับนั่นแสดงว่าความห่างเนี่ยไม่น่าจะเกินสามนิ้ว อาจจะต้องถี่ยิบเลยตอนแรกตั้งใจว่าจะทำเป็นกำแพง แต่ปรากฏว่าทำกำแพงแล้วน้ำหนักมันก็ยิ่งมาก สู้แล้วอัดสแตนเลสลงดีฝ่า อ่ามันจะแข็งแรงกว่าอ่าอันนี้คืออ่าสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าอ่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ มันมีอะไรที่หลายคนนะครับคาดไม่ถึงว่าเรามาจุดนี้ได้ไงแล้วบรรยากาศของเราคือที่สูงปุ๊บเราก็จะมองไปเห็นอาณาจักรสวนน้ำของเราเลย มองไปสวนน้ำของเราจนลานพญานาค
พระใหญ่ที่เห็นไกลๆนู้นเขาพระใหญ่อะไรอ่ะ
อันนั้นคืออ่าพื้นที่สมัยก่อนนะครับเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้เขากำลังจะพัฒนาแล้ว เพราะว่าพื้นที่อย่างนี้นะครับมันเป็นสมัยก่อนนะพวกไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรอะ ไอ้พวกที่หนีอะไรมันจะพวกอะไรอะ คอมมิวนิสต์จะมาอยู่ที่นี่สมัยก่อน
เขาพัฒนาตรงนี้ไว้
ต่อไปเขาจะพัฒนาตอนนี้กำลังอยู่เข้ากระบวนการระบบ ให้เป็นที่ท่องเที่ยว
เขาสร้างไว้เยอะนะครับ
เยอะสูงนะบันไดเนี่ยอ่าขึ้นจากตีนเข่าไปนึกภาพแล้วกันเท่าที่ผมจำได้นะสามร้อยเจ็ดสิบห้าขั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบตรงนี้จะตรงที่เรายืนนี่จะเป็นที่ประดิษฐานสมเด็จโตองค์โต
อ่าแล้วข้างหน้าออกไปนี่ก็คือจะเป็นลานจอดรถ
ครับ
นะครับอนาคตถ้าเกิดที่แปลงนี้เป็นของเราได้ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถทั้งหมดนะครับเราก็ได้แต่ภาวนาว่าอ่าเจ้าของนะครับจะอ่า อ่าร่วมบุญกับเราโดยการ
มีศรัทธาในสมเด็จโตเหมือนกัน
ขายอ่าขายเพื่อให้ทำประโยชน์เราไม่ใช่องค์กรวัดหรือองค์กรอะไรเนี่ยเราเป็นองค์กรอิสระนะครับทำแลนด์มาร์คไม่ได้หวังกำไรอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลย
เมื่อสร้าง เมื่อสร้างเสร็จแล้วอาจจะเป็นมูลที่อะไรเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อนาคตแน่นอนนะครับก็ไปว่าไปอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้สร้างให้เสร็จก่อน
คือเราต้องอยากให้มันแบบว่าให้ทุกคนเห็นภาพก่อนว่าสิ่งที่เราทำและความตั้งใจที่เราทำแล้วก็คนที่ร่วมบุญที่มาร่วมกับเรานะครับในการกระทำใดๆก็แล้วแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะเป็นประโยชน์หลายๆอย่างนะครับเพราะว่าผมในมุมของผมผมเชื่อว่าการจัดงานประกวดเงินทุกบาททุกตังค์จะต้องมาอยู่ที่นี่ทั้งหมด
ครับผม
หรือการแบ่งเช่าพระ โดยการภาคสมัครใจเราก็จะให้ตรงนี้นะครับเอาเงินมาลงตรงนี้หมดนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะปลูกบ้านอ่าสิบสี่หลังผมก็จะขายเพื่อที่จะเอาเงินมาทำตรงนี้ให้มันจบ
ครับ
เห็นไหมครับ เงินส่วนตัวเงินอะไรเองทุกอย่างลงทุนหมดอย่างงานประกวดนะครับผมเตรียมงานนะครับผมต้องเตรียมกลมๆไว้เลยห้าแสนบาท
ครับ
นะครับอ่าทั้งค่าจัดงานค่าถ้วยรางวัลค่าใบเซอร์ค่ากรรมการค่าเช่าสถานที่ มีหมด นะครับขั้นต่ำเนี่ยเราต้องเตรียมไว้เลยกลมๆเลยสามแสนห้าขั้นต่ำ
ครับ
อันนี้เราเราจ่ายออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เชื่อเถอะครับว่า อ่าเราทุ่มเทในการจัดเพราะฉะนั้นการทุ่มเทของเราเนี่ย เราอยากจะได้อะไรหลายๆอย่างนะครับได้อย่างต้องเสียอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอ่าจึงเป็นที่มาของการอ่ารวมระดมทุนในการจัดงานประกวดแล้วนำเงินที่ได้มาสร้างในพื้นที่นี้นะครับ
ครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่สนับสนุนโครงการของใหญ่ชินบัญชรนะครับ อันนี้เป็นรากฐานเป็นพื้น
ครับ
ของ
เดี๋ยวจะเป็นหินขัดขึ้นมาอีกห้าเซน
ครับ
นะครับก็คือตรงนี้จะสวยมากนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถเอาขึ้นขัดได้ตอนนี้เพราะว่า พระยังไม่เสร็จ
พระยังไม่ได้หล่อ
อ่าเพราะฉะนั้นการที่เราทำพื้นไปแล้วเนี่ยอ่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน
ครับ
นะครับ มันก็จะเอาละต้องดูแลเรื่องความสะอาดและคราวนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องทิ้งในส่วนที่ว่าเป็นปูนนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยแต่ก็คิดว่าหลังจากจบงานประกวดนะครับ จะให้ผู้รับเหมาเข้ามาทำหินขัด เป็นให้เต็มพื้นที่ไปก่อนนะครับ เพื่อหาระดับที่แน่นอนและจะได้สะดวกในการจัดเก็บทำความสะอาด แล้วก็ติดลูกกุ้งลูกกรงให้เรียบร้อย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องตรงนี้ต้องทำให้ดีและปลอดภัยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็แอบขึ้นมาถ่ายรูปเซลฟี่กันที่นี่นะครับเกิดอุบัติเหตุไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะ เพราะฉะนั้นเราป้องกันพื้นที่ไม่ให้คนนอกเข้าอยู่ตอนนี้นะครับ
นะครับเป็นความตั้งใจ อีกความตั้งใจหนึ่งของใหญ่ชินบัญชรนะครับ สร้างสมเด็จโตองค์โตที่สุดในโลก สิบสาม เมตรนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ ขอบคุณพี่ใหญ่นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
ครับผม